วิธีปอกมะม่วงสำหรับขายนะคะ ขายเป็นลูก เห็นตามสี่แยกไฟแดง ตามหาด แล้วก็ขายตามชายทะเลอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ก่อนอื่นก็จะปอกเปลือกออกก่อนนะคะ เอาให้หมด ให้สะอาด เอาให้เขียวๆหมดนะคะ อันนี้เป็นขายมะม่วงเป็นลูกนะคะ เป็นมะม่วง มะม่วงที่นิยมเอามาขายเป็นลูกก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงมัน เขียวเสวย ฟ้าลั่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น อ๋อ เนี่ย แล้วก็เล็มเก็บเขียวๆออกให้หมด แล้วก็ล้างน้ำ หนึ่งรอบ นี่ ก็ดูตกแต่งให้มันสะอาดนะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องขายความสวยงาม เพราะว่ามันจะลูกค้าเลือกเป็นลูกเนาะ เวลาเขา เขาก็จะเลือกลูกที่มันสวยๆก่อน ค่ะ แล้วก็เริ่มเอามีดค่ะ ปาด ปาดตรงกลาง ปาดด้านข้าง ตัวแก้วขมิ้นมันจะมีร่องอกนิดๆเล็กๆนะคะ เราก็จะดูตรงร่องออกว่ามันคือตรงกลาง แล้วก็ปาดข้างๆซ้ายขวาก่อน แล้วก็จับ จับข้างที่เราปาดแล้วให้มั่นนะคะ แล้วก็ปาดอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ต้องให้สุดนะคะ เดี๋ยวมา เพราะว่าเราขายเป็นลูก ยกลูกขาย ลูกค้าก็จะเอาไปหักกินค่ะ อ่ะ อย่าสุดนะคะ ต้องมีสมาธิในการปอกนิดนึง มันจะใหญ่แล้วเราก็ผ่าตรงกลางค่ะ ผ่าตรงกลาง ก็เล็ม เอาชิ้นเล็กๆ ทั้งหมดสี่ชิ้นค่ะ ตัดเพื่อให้มันเป็นร่องสวยด้วย เวลากางออกแล้วมันจะสวย นี่ค่ะ เอาเป็นร่องเล็กๆ ต้องการทั้งหมดสี่ชิ้น ทำเป็นไม้ขั้น เป็นชิ้นที่มาขั้นระหว่างกลางอย่างเงี้ยค่ะ ยึบ แล้วก็เพื่อความสะดวกก็ใช้ด้ามมีดช่วยดันเข้า ก็ได้ค่ะ นี่ ก็จะกางออกแบบนี้นะคะ นี่ ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ สี่ด้านสี่มุมทุกชิ้นที่เราผ่ามันก็จะกางออกประมาณนี้เลย แล้วก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนใส่กล่องใส่ถุง แต่พอนี้เราใส่ใส่ถุงค่ะ เพราะว่าเราหิ้วขายตามหาด สำหรับหิ้วขายนะคะ ก็ใส่น้ำจิ้มไปหนึ่งถุง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟขายได้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ